สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่สแน็คนะคะ วันนี้พี่จะมาสอนบทที่ ห้า เรื่องตามรอยพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ค่ะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องรู้จักก่อนว่าการอนุรักษ์หมายถึงอะไร การอนุรักษ์หมายถึงการรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาดให้เกิดประโยชน์ต่อมหาชนมากที่สุด และใช้ให้เป็นเวลายาวนานที่สุดด้วยนะคะ ทั้งนี้จะต้องสูญเสียทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์ให้น้อยที่สุด และจะต้องกระจายประโยชน์จากทรัพยากรให้ทั่วถึงด้วยนะคะ ฉะนั้นการอนุรักษ์จึงไม่ได้หมายถึงการเก็บรักษาทรัพยากรไว้เฉยๆ แต่ต้องนำทรัพยากรมาใช้ให้เกิดประโยชน์และถูกต้องตามกาลเทศะด้วยนะ การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้นะคะ หมายถึงการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และใช้ได้อย่างยั่งยืนยาวนานที่สุดค่ะ การที่ทรัพยากรป่าไม้เป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญมาก ในแง่ของการอนุรักษ์ดิน น้ำและสัตว์ป่า ซึ่งอำนวยประโยชน์ให้มนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม เนื่องจากทรัพยากรป่าไม้สามารถขึ้นทดแทนโดยธรรมชาติ หรือการปลูกให้เป็นป่าขึ้นมาใหม่ก็ได้ ป่าไม้จึงถูกจัดอยู่ในทรัพยากรที่เกิดขึ้นทดแทน และรักษาให้คงอยู่ได้ ถ้าหากได้มีการจัดการป่าไม้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการดังนี้แล้วนะคะ หลักการที่หนึ่งนะคะ การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และใช้ได้อย่างยั่งยืน จำเป็นต้องอาศัยหลักวิชาการในด้านการปลูกบำรุงต้นไม้ควบคู่ไปกับวิชาการการจัดการป่าไม้ค่ะ หากจะจัดการป่าใดป่าหนึ่งเพื่อการผลิตอาจจะต้องเปลี่ยนสภาพป่าธรรมชาติให้เป็นสวนป่า โดยคัดเลือกเอาแต่ไม้พันธุ์ดีๆที่มีประโยชน์มาปลูกเท่านั้น ซึ่งสวนป่าดังกล่าวไม่สามารถให้ประโยชน์ทางอ้อมได้ ดังนั้นการจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สำคัญ จึงต้องป้องกันรักษาป่าทั้งที่ป่าธรรมชาติและสวนป่าค่ะ หลักการที่สองนะคะ การมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ หลักการของการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ มุ่งเน้นที่การมีส่วนร่วมของประชาชน ในการดำเนินกิจการด้านป่าไม้เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น โดยพยายามช่วยเหลือตนเอง รัฐบาลและเจ้าหน้าที่จะให้คำแนะนำและช่วยเหลือสิ่งที่จำเป็นที่เกินกำลังของชุมชนค่ะ จะช่วยเหลือตนเองโดยจุดมุ่งหมายสุดท้ายก็คือการหยุดทำลายป่านะคะ พระราชดำริด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้ศึกษารูปแบบการพัฒนาที่เหมาะสมกับลักษณะภูมิสังคม คือการพัฒนาที่มีความสอดคล้องกับลักษณะพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ และสอดคล้องกับวิถีความเป็นอยู่ของคนในท้องถิ่น โดยคำนึงถึงประเพณีวัฒนธรรมและความเชื่อ องค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษาทดลอง และได้นำไปขยายผลการอนุรักษ์ และพัฒนาให้คนที่อยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูลกันค่ะ หนึ่ง ปลูกป่าในใจคน ด้วยความต้องการอยู่รอดของมนุษย์ ทำให้ต้องมีการบริโภคและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง เพื่อประโยชน์ของตนเองและสร้างความเสียหายแก่แก่สิ่งแวดล้อม ปัญหาความสมดุลจึงบังเกิดขึ้น ดังนั้นในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติให้กลับคืนมาจะต้องปลูกจิตสำนึกให้กับการรักผืนป่าให้แก่คนเสียก่อน ดังนั้นพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ควรปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นจะพากันปลูกต้นไม้ลงบนดินและรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง สอง การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงแนะนำในการพลิกฟื้นทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ให้กลับมาคืนสู่ความสมบูรณ์ดังเดิม อาศัยหลักการของกฎธรรมชาติที่แยบยล เรียบง่าย และประหยัด แต่ได้ผลกลับมาเป็นอย่างมหาศาล ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ทิ้งป่านั้นไว้ห้าปี ตรงนั้นไม่ต้องไปทำอะไรเลย แต่ป่าเจริญเติบโตเป็นป่าสมบูรณ์ โดยไม่ต้องปลูกสักต้น ถือว่าการปลูกป่านั้นสำคัญอยู่ที่ปล่อยให้เขาขึ้นเอง กลยุทธ์การปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก เป็นแนวพระราชดำริที่อาศัยวงจรป่าไม้และการทดแทนตามธรรมชาติ ที่เน้นการปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม และเอื้ออำนวยต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่เกิดขึ้นอยู่ในพื้นแห่งนั้น ทุกอย่างปล่อยไปให้ไปตามธรรมชาติ และอาศัยเวลาที่ต้นไม้นั้นจะเจริญเติบโตอย่างอย่างรากชูยอดแตกหน่อผลิตดอกออกผล กระจายพันธุ์ออกไปในพื้นที่กว้างกลายเป็นป่าและระบบนิเวศ ที่เอื้ออำนวย เกิดการอาศัยการคงอยู่ของพืชพันธุ์สัตว์ป่าต่างๆ กลับคืนสู่ความสมบูรณ์ โดยที่มนุษย์ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือเข้าไปทำลายป่า การกลับคืนสู่ความเป็นผืนป่าที่สมบูรณ์ ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชดำรัสในระหว่างการดำเนินการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก ในพื้นที่โครงการศึกษา วิธีการฟื้นฟูดินเสื่อมโทรม เขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ความตอนหนึ่งว่า ให้ช่วยกันดูแลรักษาป่า อย่าไปรังแกป่า ถ้าปล่อยป่าไว้ไม่ให้ใครไปรบกวน ระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปี ป่าแห่งนี้จะฟื้นคืนสภาพ จากป่าเต็งรัง เป็นป่าเบญจพรรณ สาม ป่าเปียก พระราชดำริป่าเปียกเกิดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางป้องกันไฟป่า ทรงคิดค้นขึ้นโดยนำหลักการที่แสนจะง่าย แต่ได้ประโยชน์มหาศาล โดยการใช้ความหลากหลายวิธีมาประกอบกัน ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานวิธีการสร้างป่าเปียก ไว้จึงนับเป็นทฤษฎีการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่าไม้ โดยให้ความชุ่มชื้นเป็นหลักสำคัญที่จะช่วยให้ป่าไม้เขียวสดอยู่ตลอดเวลา ไฟป่าจึงเกิดขึ้นได้ยาก และการพัฒนาเพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ที่สามารถทำได้ง่าย และได้ผลดียิ่งขึ้น สี่ การสร้างฝายต้นน้ำลำธาร หรือฝายชะลอความชุ่มชื้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชทานแนวพระราชดำริในการสร้างฝายต้นน้ำลำธาร หรือฝายชะลอความชุ่มชื้น เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้พื้นดินที่ชะลอการไหลของน้ำให้ช้าลง และกักเก็บตะกอนไม่ให้ไหลเทลงไปในบริเวณลุ่มน้ำตอนล่าง โดยพระราชทานวิธีการสร้างและรูปแบบไว้ว่า ให้พิจารณาดำเนินการสร้างฝายราคาประหยัด โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ราคาถูก และหาง่ายในท้องถิ่น เช่น แบบทิ้งหินคลุมแล้วด้วยตะข่าย ปิดกั้นร่องน้ำและลำธารเล็กๆเป็นระยะระยะ เพื่อใช้กักเก็บน้ำและตะกอนดินไว้ได้บางส่วน โดยน้ำที่กักเก็บไว้จะซึมเข้าไปในดิน ทำให้ความชุ่มชื้นแผ่ขยายออกไปทั้งสองข้าง ต่อไปจะสามารถปลูกพันไม้ ป้องกันไฟ พันไม้โตเร็ว และพันไม้ไม่ทิ้งใบ เพื่อฟื้นฟูพื้นที่ต้นน้ำลำธารให้มีสภาพเขียวชอุ่มขึ้นอยู่ตามลำดับ ห้า การปลูกหญ้าแฝก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงสภาพปัญหาและสาเหตุที่เกิดขึ้น โดยทรงศึกษาถึงศักยภาพหญ้าแฝก ซึ่งเป็นพืชที่มีคุณสมบัติพิเศษ ในการช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน และอนุรักษ์ความชุ่มชื้นใต้ดินไว้ อีกทั้งเป็นพืชพื้นบ้านของไทย วิธีการปลูกใช้เทคโนโลยีแบบง่ายๆ เกษตรกรสามารถดำเนินการได้เองโดยไม่ต้องการดูแลหลังการปลูก อีกทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายกว่าวิธีอื่นๆค่ะ การปลูกไม้สามอย่างให้ประโยชน์สี่อย่าง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำรัสความไว้ว่า ป่าไม้ที่จะปลูกนั้น สมควรที่จะปลูกแบบป่าใช้ไม้หนึ่ง ป่าสำหรับใช้ผลหนึ่ง ป่าสำหรับใช้เป็นฟืนอย่างหนึ่ง อันนี้แยกออกเป็นกว้างๆ การที่ปลูกต้นไม้สำหรับได้ประโยชน์ดังนี้ในการวิเคราะห์ของกรมป่าไม้ รู้สึกจะไม่ใช่ป่าไม้ แต่ในความหมายของการช่วยเหลือเพื่อต้นน้ำลำธารนั้น ป่าไม้เช่นนี้จะเป็นสวนผลไม้ก็ตาม หรือเป็นสวนไม้ฟืนก็ตาม ป่าไม้ที่ถูกต้อง เพราะทำหน้าที่เป็นป่า คือเป็นต้นไม้และทำหน้าที่เป็นทรัพยากรในด้านสำหรับผล ที่มีผลประโยชน์แก่ประชาชนได้ซึ่งจะทำหน้าที่เกิดผืนป่าผสมผสานที่สร้างความสมดุลแก่ธรรมชาติ และสอดคล้องกับวิถีชุมชน ทั้งยังปลูกจิตสำนึกให้ปลูกต้นไม้และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง การปลูกป่าสามอย่าง คือ ไม้ใช้สอย ไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจ ซึ่งจะให้ประโยชน์สี่ประการคือ ได้ใช้สอยและเศรษฐกิจ ไม้ฟืน ไม้กินได้ และประการสุดท้ายที่สำคัญก็คือช่วยอนุรักษ์ดินและต้นน้ำลำธารค่ะ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการขยายผลด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หมายถึงโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ โปรดให้หน่วยงานดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาหรือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนโดยเร่งด่วน โดยมีคณะกรรมการ โดยมีสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นหน่วยงานประสานงาน และพิจารณาในการสนับสนุนงบประมาณ ดำเนินการ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นหน่วยงานหลักที่ดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ทั้งในลักษณะการดำเนินกิจการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ด้านการอนุรักษ์ เช่น การฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรม โดยการปลูกป่าแบบต่างๆ การสร้างกวายชะลอความชุ่มชื้น การดูแลรักษาป่าธรรมชาติให้คงอยู่ เพื่ออำนวยความประโยชน์ทั้งแก่คนและสัตว์ การช่วยเหลือสัตว์ป่า การปลูกแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ การพัฒนาคุณภาพชีวิตมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ การสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการอนุรักษ์แก่เด็กและเยาวชน และประชาชนทั่วไป เช่น กิจกรรมครูป่าไม้เป็นต้น ปัจจุบันกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือ สำนักสนองงานพระราชดำริ และส่วนประสานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หนึ่งถึงสิบหก และสาขา โดยมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการขยายผลจำนวน สองร้อยหกสิบแปด โครงการทั่วประเทศ ปฏิบัติการในการน้อมนำแนวพระราชดำริไปดำเนินการ มีเป้าหมายสำคัญคือ เพื่อให้ทุกคนตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ร่วมเป็นกำลังความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากร เหล่านี้ไว้คงอยู่ เพื่ออำนวยประโยชน์ทางตรงและทางอ้อมได้อย่างเหมาะสมและยั่งยืน ให้คนอยู่กับป่าได้อย่างเกื้อกูล สมดุลและยั่งยืน ตัวอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า ศูนย์ศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง หก ศูนย์พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต กระจายอยู่ทั่วภาค หนึ่ง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดฉะเชิงเทรา ปัญหาเกิดจากการตัดป่าแล้วปลูกพืชไร่ เช่น ข้าวโพด และมันสำปะหลัง ซึ่งทำให้ดินจืดและกลายเป็นทราย ในฤดูแล้งจะมีการชะล้างเนื่องจากลมพัด ในฤดูฝนจะมีการชะล้างเนื่องจากน้ำเซาะ สอง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดนราธิวาส เนื่องจากเป็นสภาพป่าพูนเก่า ดินประกอบด้วยพืชที่ทับถมลงมาเป็นเวลานาน ผสมกับน้ำทะเล มีผลทำให้ดินมีแร่ธาตุกำมะถัน เพื่อสัมผัสกับอากาศก็กลายเป็นออกซิเจน และเมื่อสัมผัสกับน้ำก็กลายเป็นกรดกำมะถัน สาม ศูนย์ศึกษาพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดจันทบุรี เกิดปัญหาดินเค็ม เพราะน้ำทะเลขึ้นถึง สี่ ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูฐานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร ต้นเหตุจากการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ขาดน้ำในฤดูแล้ง ส่วนฤดูฝนน้ำไหลแรง จึงชะล้างหน้าดิน ดินผิวบางลงและเกิดเกลือในดิน ห้า ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ ปัญหาจากการทำลายป่าในฤดูฝนจะมีการชะล้าง เนื่องจากดินเซาะจนเหลือแต่หิน กรวด หก ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี สาเหตุจากการตัดไม้ทำลายป่า และการปลูกพืชไร่ จนดินจืดและกลายเป็นทราย เมื่อถูกลมพัดและน้ำชะล้างไปหมด จนเหลือแต่ดินดานไร้ประโยชน์ จากพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พอศอสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ก่อเกิดศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศ โดยแนวทางและวัตถุประสงค์ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาได้ดังนี้คือ หนึ่ง การทำศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัย เพื่อแสวงหาแนวทางและวิธีการพัฒนาทางด้านต่างๆ ให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาจึงเปรียบเสมือนตัวแบบของความสำเร็จที่จะเป็นแนวทางและตัวอย่างของผลสำเร็จให้แก่พื้นที่อื่นๆ โดยรอบได้ทำการศึกษา สอง การแลกเปลี่ยนสื่อสารระหว่างนักวิชาการ นักปฏิบัติและประชาชน การศึกษาค้นคว้าทดลองวิจัยต่างๆ ที่ได้ผลแล้วสมควรจะนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้จริง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาควรเป็นแหล่งผสมผสานวิชาการและปฏิบัติการ เป็นแหล่งเรียนรู้ของราษฎร เป็นแหล่งศึกษาทดลองของเจ้าหน้าที่ที่ผู้ปฏิบัติงาน และเป็นแหล่งแลกเปลี่ยนถ่ายทอดประสบการณ์ และแนวทางการแก้ไขปัญหาระหว่างคนสามกลุ่มคือ นักวิชาการ เจ้าหน้าที่ ซึ่งทำหน้าที่พัฒนาสังคม และราษฎร สาม การพัฒนาแบบผสมผสาน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเป็นตัวอย่างที่ดีของแนวความคิดแบบสหวิทยาการ ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในพื้นที่ที่นั้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาแต่ละแห่งจะเป็นแบบจำลองของพื้นที่ และรูปแบบการพัฒนาที่ควรจำเป็น เพื่อเป็นตัวอย่างว่าพื้นที่และรูปแบบการพัฒนาพื้นที่ลักษณะหนึ่ง จะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ได้โดยวิธีใดบ้าง มิใช่การพัฒนาเฉพาะทางใดทางหนึ่ง แต่พยายามใช้ความรู้มากสาขามากที่สุด แต่ละสาขาให้เป็นประโยชน์ เกื้อหนุนกับการพัฒนาสาขาอื่นๆ และระบบศูนย์การศึกษาการพัฒนา ควรเป็นการผสมผสานไม่เพียงเฉพาะเรื่องความรู้เท่านั้น แต่ต้องมีการผสมผสานการดำเนินงานและการบริหารที่เป็นระบบด้วย สี่ การประสานงานระหว่างส่วนราชการ และแนวทางและวัตถุประสงค์ที่สำคัญ ยิ่งประการหนึ่ง เนื่องจากกระบวนการพัฒนาและระบบราชการไทยมีปัญหา โดยพื้นฐาน เป็นสิ่งบั่นทอนประสิทธิภาพ และผลสำเร็จของงานลงอย่างน่าเสียดาย แนวทางการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาพัฒนา ทุกแห่งจึงเน้นการประสานงาน การผสานแผน และการจัดการระหว่างกรม กอง และส่วนราชการต่างๆ ห้า เป็นศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ กล่าวคือ ศูนย์บริการพัฒนา มีการศึกษาทดลอง และสาธิตให้เห็นถึงความสำเร็จของการดำเนินงานพร้อมๆกันในทุกด้าน ทั้งด้านการเกษตร ประมง ปศุสัตว์ ตลอดจนถึงพัฒนาทางด้านสังคม และงานศิลปาชีพ ในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เพื่อผู้สนใจเข้าไปศึกษาดูงาน โดยจะมีให้ดูได้ทุกเรื่องในบริเวณศูนย์ศึกษาการพัฒนา ผู้สนใจหรือเกษตรกรจะได้รับความรู้ทางจะได้รับความรู้รอบด้าน อีกทั้งมีความสะดวกรวดเร็ว ซึ่งนำไปสู่การได้รับผลประโยชน์สูงสุด ผลการศึกษาในแต่ละศูนย์นั้นจะเป็นความรู้ที่นำไปส่งเสริมให้กับประชากรเป้าหมาย และมีการสาธิตไว้ในพื้นที่ของศูนย์การศึกษาพัฒนา ประชากรที่อยู่ในหมู่บ้านรอบๆ พื้นที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาจะเป็นประชากรเป้าหมายกลุ่มแรกที่จะได้รับประโยชน์ กล่าวคือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเรื่องส่งเสริม จะนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาในศูนย์ศึกษาพัฒนา ที่ได้ผลดีไปแนะนำให้กับเกษตรกรหมู่บ้านกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งเรียกว่าหมู่บ้านบริวาร แต่ปัจจุบันได้เรียกว่าหมู่บ้านรอบศูนย์ แต่ละศูนย์ศึกษาการพัฒนาจะมีประชากรหมู่บ้านรอบศูนย์อยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า หมู่บ้าน ในการส่งเสริมนั้นทำได้หลายวิธีการด้วยกัน ทั้งนี้แล้วแต่ละสภาพสังคมวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ เช่น เกษตรกรเข้ามารับการอบรมในศูนย์ศึกษาพัฒนา หลักสูตรต่างๆ เช่น การเพาะปลูกพืชชนิดต่างๆ การขยายพันธุ์พืช การเลี้ยงสัตว์ การประมง หรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริมออกไปแนะนำส่งเสริมในหมู่บ้าน หรือเกษตรกรเข้ามาศึกษาดูงานในศูนย์ศึกษาพัฒนาด้วยตนเอง หรือเข้ามาเป็นหมู่คณะ เมื่อการส่งเสริมให้หมู่บ้านโดยรอบได้ผลระดับหนึ่งแล้ว หมู่บ้านเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นหมู่บ้านตัวอย่างในเกษตรกรพื้นที่อื่นๆ ที่ห่างออกไป เข้ามาศึกษาดูงานได้และขยายผลส่งเสริมของศูนย์ศึกษาการพัฒนา จะสามารถขยายขอบเขตกว้างขวางออกไปเรื่อยๆ ของแต่ละพื้นที่นั้น ของแต่ละภูมิภาคนั้นๆ ตามที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดขึ้น อย่างไรก็ตามแต่ละภูมิภาคอาจมีเรื่องปลีกย่อยที่ควรจะทำการศึกษาเพิ่มเติม และพื้นที่ที่เหมาะสมอยู่แยกออกไปในพื้นที่อื่น เพื่อให้การดำเนินงานเหล่านั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้จัดให้มีศูนย์สาขา เพื่อทำการศึกษาเป็นการเฉพาะเรื่องเฉพาะพื้นที่นั้นๆ และได้ผลที่ได้จากการศึกษา จากได้ส่งเสริมให้เกษตรนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในลักษณะอื่นๆ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการฟื้นฟูอาหารสัตว์ป่า โครงการอนุรักษ์พันธุ์ไม้มีค่าหายาก โครงการอนุรักษ์พันธุ์ไม้มีค่าหายาก โครงการช่วยเหลือราษฎร โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎร และโดยรอบพื้นที่ของบ้านน้องๆ ยังมีโครงการพระราชดำริ คือโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพพื้นที่ Khaonangphanthurat อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อยู่ในหมู่บ้านเขาไม้นวล ตำบลเขาใหญ่ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี หรืออยู่พื้นที่ใกล้บ้านน้องนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ นี่แค่ตัวอย่างของโครงการพระราชดำรินะคะ ยกมาแค่ไม่กี่ตัวอย่างเอง และยังมีโครงการพระราชดำริหลายๆโครงการอีกมากมายเลยแหละค่ะ ที่เรายังพูดมากันไม่หมด เดี๋ยวพี่จะให้น้องทำกิจกรรมแบบฝึกหัดนะคะ กิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง ฝายชะลอความชุ่มชื้น ให้น้องๆสรุปผลกิจกรรมสาธิตฝายชะลอความชุ่มชื้น ตามภาพด้านล่างได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ กิจกรรมที่ ห้าจุดสอง ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง ให้น้องๆเลือกชนิดพันธุ์ไม้เพื่อนำมาปลูกเป็นแปลง ป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง บอกด้วยว่าแต่ละชนิดเลือกมาปลูกเป็นต้นไม้ประเภทไหน ใช้ส่วนไหนมาเป็นประโยชน์ โดยต้องบอกไม้ทั้งสามประเภทนะคะ คือ ไม้ใช้สอย ไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ พันไม้หนึ่ง มะม่วง ประเภทกินได้ ประโยชน์ ผลใช้กินเป็นอาหาร กิ่งก้านลำต้นใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ค่ะ สอง ไผ่ ประเภท ไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจ ประโยชน์ หน่อ ใช้เป็นอาหารได้ค่ะ กิจกรรมที่ ห้าจุดสาม จิตอาสารักป่า กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมงานกลุ่มที่ทำในโรงเรียนกับเพื่อน เนื่องจากสถานการณ์โควิด ทำให้เราจะต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน พี่จึงขออนุญาตเปลี่ยนกิจกรรมนี้ เป็นวาดรูปต้นไม้ที่น้องอยากจะปลูกนะคะ แล้วก็เขียนขั้นตอนการปลูกและขั้นตอนการดูแลมาด้วยค่ะ พี่จะมีกระดาษวาดรูปอยู่ในแฟ้มนะคะ น้องสามารถหยิบกระดาษวาดรูปมาวาดรูปแล้วก็ส่งงานพร้อมกับแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ขอให้น้องโชคดีนะคะ